โอเคครับผมก็สวัสดีเด็กๆน้องๆหนูๆด้วยนะครับวันนี้นะครับอยู่กับผมแดเนียลออฟก็อดนะครับในวันนี้นะครับผมจะมาเป็นทหารจับพวกขโมยปูนนะครับในวันนี้นะครับผมแต่งตอนแรกเนี่ยผมชื่อแดเนียลนะครับเป็นลูกครึ่งอยู่ที่อเมริกานะครับแล้วก็ย้ายมาไทยก็เลยชื่อดนนะครับทุกคนในวันนี้เนี่ยผมเลยแต่งแบบชุดทหารของผมอันเก่านะตอนสมัยแบบเรียนอยู่ที่อเมริกา high school นะครับแต่งมาแบบว่าเป็นแนวธีมทหาร เออเป็นแบบธีมทหารเพราะว่ากูเป็นทหารเก่าไงกูเลยแบบมีชุดนะครับจริงๆมีธงชาติสหรัฐอเมริกาตรงนี้ครับแล้วก็ดาวในดาวแบบยาวแผลบไปนู่นเลยนะครับทุกคนยันแขนแผลบไปเลยนะครับก็โอเคเดี๋ยววันนี้เนี่ยมาจับโจรจับพวกปูนจับพวกขายยาจับจักกระจับแม่งเบิร์ดไหนเฮียกูจับทุกคนนะครับที่มันขวางหน้าแล้วก็ทำผิดกฎหมายนะครับคือวันนี้เราเป็นผู้ผดุงความยุติธรรมเราต้องจับให้หมดนะครับทุกคนไม่ว่ามันจะทำผิดเหี้ยอะไรก็ตามนะครับอ่ะโอเคตอนนี้เราอยู่ในเกมแล้วนะครับทุกคนตอนนี้เนี่ยผมยังเป็นแบบร่างแดเนียลอยู่นะครับก็ผมโอ้โหมึงดูเคสเด้งดิเฮียเคสแบบอย่างเยอะอ่ะอันนี้เป็นสอนอผมเองนะครับเนี่ยอันนี้นะครับเป็นเบิกอาวุธนะครับนี่เออนี่เบิกผมเบิกทุกอย่างเลยเป็นเป็นการซื้อแล้วกันแต่ว่าผมรวยผมซื้อหมดไงนี่ไงเบิกอุปกรณ์จากคลังแต่คลังเขาไม่ให้เบิกนะครับเขาให้ใช้งบของทหารใหม่นะครับจริงๆผมเป็นผู้พันแต่วันนี้ผมจะมารีวิวว่าทหารใหม่ต้องเตรียมอะไรบ้างนะครับอ๋อเดี๋ยวเราไปไปดูห้องแต่งตัวของทหารเลยนะครับก็คือถือว่าโลลามาเฮาเลยนี่เดี๋ยวกูเข้าไปในห้องเลยนะครับทุกคนนี่ครับอันนี้มีชุดธรรมดานะครับนี่อันนี้ชุดนักเรียนตำรวจอันนี้ชุดตำรวจนะครับนี่ แล้วก็อุปกรณ์เสริมเดี๋ยวผมขออนุญาตใส่ก่อนนะครับเสื้อเกราะแล้วก็นี่จริงๆมันเป็นอย่างนี้เดี๋ยวกูแต่งใหม่ดีกว่าเดี๋ยวเดี๋ยวกูแต่งเสร็จเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยตัดไปตอนแต่งเสร็จเลยนะครับทุกคนโอเคนะครับทุกคนตอนนี้ผมก็แต่งชุดเสร็จแล้วนะครับเป็นไอแดเนียลเอาไอเฮียแดเนียลอันนี้ไม่ใช่ตัวแดเนียลนะอันนี้ลูกน้องผมอยู่ในกรมนะครับนี่แดเนียลคือตัวนี้นี่ <laughs> ธรรมดาเมื่อกี้ผมเพิ่งกดน้ำนี้กินไปนะครับอร่อยจัดเลยน้ำในสอนอนะครับโอเคทุกคนเคสเนี่ยแม่งเด้งไม่หยุดแล้วแบบอุ้ยเอาเฮียอันนี้ลูกน้องตำรวจฮัลโหลครับน้องทำคดีใช่ไหมครับเนี่ยพวกเองอ่ะ
ใช่ครับ
ครับครับลูกพี่ครับผมครับผม
โอเคน้องฝากฝากด้วยฝากด้วยพี่เป็นตำรวจยศใหญ่นะเขาเพิ่งให้มาประจำการที่นี่
ครับผมครับ
เกินอ่ะพี่โหดเกินอ่ะพี่
ครับพี่รุ่นใหญ่ครับ
โอเคนะครับทุกคนก็การเป็นตำรวจนะครับเราต้องมาซื้อรถก่อนเอาแล้วมีคันเดียวให้กูด้วยเออมีคันเดียวก็เราก็ซื้อคันนี้แหละครับทุกคน นี่ไงกูซื้อเลยแล้วกูเบิกรถออกมาใช้เลยนะครับทุกคนนี่ไงเบิกรถมาละอันนี้รถกูนะครับอันนี้อันนี้ตำรวจใหม่นะเนี่ยเออดูยศดูจากชุดก็รู้แล้วครับพวกเนี่ยตำรวจเด็กเนิร์ดมันก็จะเป็นอย่างนี้แหละครับทุกคนไปเดี๋ยวผมไปเขาเรียกว่าอะไรอ่ะไปไปแต่งรถก่อนคันเนี้ยแรงไม่พอจับโจรไม่ทันแน่นอนเพราะว่ารถโจรเนี่ยมันจูนแล้วดูมันจกปูนกันดิโอ้โหเคสลืมๆเลยนะครับทุกคนเราต้องรีบแล้วไม่งั้นเนี่ยเราจะไม่ได้จับโจรเลยนะครับทุกคนเดี๋ยวเราลงพื้นที่ไปเนี่ยต้องเอารถไปแต่งก่อนนี่ไง เออเอาขันหมากเอาอะไรมาวะไปแต่งทุยอันนั้นมันแต่งงานนะครับคนละแต่งนะครับน้อง แต่งภายในก็พอนะครับทุกคนนี่แต่ง engine นี่เราแต่งเต็มเลยนะเพราะว่าผบเนี่ยแบบผู้กำกับใหญ่อะแบบพวกรุ่นใหญ่อะก็คือให้งบผมมาอีกทีนึงนะครับให้มาแต่งรถคันนี้นะครับเพราะว่าผมเนี่ยเป็นยศใหญ่ก็เลยต้องได้เงินเยอะนะครับเออเงินเดือนเยอะหน่อยเว้ยเออหาแดกในเครื่องแบบนะครับ เราลงพื้นที่ตึกเลย ลงพื้นที่ข้างบนเลยนะครับทุกคนเขตก่อสร้างนี้มีแบบพวกแบบคนงานก่อสร้างร้องเรียนมาว่าปูนหายนะครับนี่ไงกูว่าละไอ้เช่นนี่กำลังขโมยเลยเนี่ยเออมานะครับมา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 เราจะได้แบบจับมันแบบรอบเดียวเลยครับอันนี้ไอ้นี่พ่อค้ารายใหญ่เนี่ยมันขนเต็มคันรถนั่นน่ะฮัลโหลครับฮัลโหลครับเบื้องต้นคุณขโมยปูนนะครับจะยอมซีโรล่าต่อเจ้าหน้าที่หรือเปล่าครับ ไม่ได้ครับถ้าขอซ่อมนี่เป็นเด็กช่างหรือเปล่าครับเนี่ยพกอาวุธติดตัวหรือเปล่าครับเนี่ยขออนุญาตค้นตัวได้หรือเปล่าครับเนี่ย แต่เมื่อกี้ผมเห็นต่อหน้าต่อตาเลยนะคุณขโมยปูนคนงานก่อสร้างแล้วเขาโทรมาแจ้งผมเมื่อกี้ มาคุณคุณรีบลงเลยครับถ้าไม่งั้น
พี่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 ขึ้นพี่
เอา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 นะอันนี้อันนี้คุณพยายามหนีนะอันนี้คุณคุณคุณคือหลบหนีนะครับเข้าข่ายหลบหนีนะครับเนี่ยเอาแล้วมีแบบผู้ร่วมกระบวนการนะผมรู้นะว่าคุณรุ่นใหญ่ผมขอตอดยางก่อนเอาเชี่ยตอดยางไม่โดนเฮ้ยแม่งไปแล้วทุกคนอาห้าสิบ แจ็คกู้จันเค มาดิสัตว์โอ้ไล่นะครับเราไล่นะครับทุกคน เฮ้ย หนึ่งยางไปไอ้ดนไอ้ดนยิงหนึ่งยางไปไอ้ดน สองยางไปดนดนเอาหน่อยดนดนมันแตกแล้วดนพี่หลวดครับพี่หลวดครับไล่แค่นี้ก่อนครับพี่ สามยางไปดน ฮัลโหลครับว่าไงครับว่าไงครับ ไม่ได้ชนเลยครับผมผมผมไม่ไม่ชนเลยครับพี่หลวดครับเขาเขาอันนี้ครับผมไม่ไม่ชนครับไม่ชนครับผมดูตูดผมไม่กล้าชนหรอกครับรถสปอร์ตครับ ขึ้นมาครับพี่หลวดเอ้ยมึงเป็นตำรวจจริงเปล่าเนี่ยไอ้เหี้ย ไม่ไม่ชนครับเมื่อกี้ไม่มีชนครับพี่ ไปไปพี่หลวดพี่หลวดโอ้ยโอ้ยเอาพี่หลวดกูโดนชนพี่หลวด มึงจับจับคันนั้นก่อนพี่หลวดจับคันนั้นก่อนคันนั้นจะแตกหมดแล้วพี่
ผมประชาชนครับ
ฮัลโหลจด ฮัลโหลครับอะไรครับอะไรครับคุณจะซ่อมอะไรครับ
เอ้ยตำรวจรถตำรวจครับ
อะไรครับไม่เกี่ยวเลยครับมันคนละไอ้นี่กันแล้วครับคุณ
จริงครับจริง
คุณมั่วหรือเปล่าครับเนี่ย
ไม่ก็คุณชนผมครับ
ผมไม่ได้ชนครับพี่ผมเถียงขัดใจ
ตึกปูน โอ้โอ้โหมาพี่เขาชนปะ
ไม่ชนครับไม่ชนไม่ชนคุณหนีกากเองแล้วคุณมาโทษตำรวจอย่างนี้
ผมเห็นไม่ชนนะ
เพื่อใจผมไอ้นี่นี่ครับไอ้ตำรวจนี่ข้างผมเห็นไม่ชนเนี่ย
ไม่ใช่ตำรวจครับ
เอ้ยตำรวจแล้วมึงจะชนกู
โทษพี่โทษโทษโทษ
เดี๋ยวกูต่อยแม่งเลย
เดี๋ยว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 
มันเหินพี่มันเหินโทษที
เอ้ยไปไปไปเนี่ยมึงรอไล่อาห้าสิบเนี่ยมันจะเกมแล้วมันโดนกูยิงแตกสามยาง นู่นนู่นไอ้เสื้อขาวเนี่ยตัวขโมยมึงเหลือเหลือเหลือขวาแตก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 น้องเอาดิ โอ้โหกลางอากาศไอ้เหี้ยน้องกูไม่ต้องใช้เป้ากลางจอกูมีเป้ากลางตา เหี้ยเก่งเกินเฮ้ยมันเหินมายุรีนั่นน่ะเป็นพี่มายุรานั่นน่ะ แตกเอ้ยเหลือขวาขวาหลังน้องขวาหลัง ขวาหลัง ขวาแตกแตกหมดแล้วครับแตกหมดแล้วครับ อ่ะ
โพสเลยครับโพสเลยครับ
ไหนไหนครับเหลือเหลือได้ซ่อมเลยครับได้ครับได้ครับไม่มีปัญหาครับแต่ถ้าเดี๋ยวถ้าไม่ซ่อมเดี๋ยวเรามีนะครับ ไหนยางยางแตกกี่ยางแล้วครับเนี่ยคุณอ่ะ
แอบเสียงละ
คุณแตกสี่แล้วนะเมื่อกี้อ่ะ
สองพี่สองสอง
มันแตกแตกสี่ครับพี่ผมยิงแตกครับ อย่างเดียวเลยครับเดี๋ยวกูต่อยแม่งเลยเหี้ย ต่อยกู
ต่อยเปล่า
ต่อยเลยครับมึงมึงหนีให้รอดก่อนเถอะครับมึงอ่ะไปมึงหนีไปลวดลวดลวดหน้าหน้าสายด้วยลวดลวดลวดเอาหน้าสายด้วยลวด
ลงมาดิลงมาดิ
เอาเลยครับเอาเลยครับ
เออเออหนีเลยครับหนีเลยครับจะได้ไปเข้าฮ่องกงเด้อมึงเด้อไปว่ะเออไอ้ลวดครับลวดลวดลวดโอ้ยมันชนอันนี้มึงชนกูนะ ไอ้ลวดมึงถ้ามึงปล่อยมันหลุดนะเดี๋ยวกูไล่มึงออกจากกรมนะไอ้เหี้ยกูเป็นผบใหญ่นะลวดลวดนะมึงปล่อยมันหลุดนะลวด มันอยู่ข้างล่างลวดลวดมึงไปจับมันมาเลยนะไอ้เหี้ยนี่มึงไปจับมันมาเลยนะถ้ามันหลุดนะมึงกับกูออกนอกกรมอ่ะ เฮียนี่ผบใหญ่เขากำชับมาให้จับพ่อค้ารายใหญ่ปูนมันซ่อมอยู่มันซ่อมอยู่มันมันซ่อมอยู่ลวดมันซ่อมอยู่กูต้องลงไปจับเหรออ้าวแล้วกูล่วง เฮ้ย เฮียเอา เอา เอาลวดเอา เอาแล้วกูล่วงไอ้เฮียโอ้โอ้แล้วเคสหลุดโอ้ไอ้เฮียผู้กำกับไล่กูออกทัวร์อย่างนี้ เฮ้ยกูขออนุญาตลอดช่องสิงคโปร์ไปทางนี้ก่อน ไอ้เฮีย อย่าหลุดเลยพ่อขอลูกพ่อขอเลยอันนี้ไอ้เฮียงานใหญ่จริงงานใหญ่จริงไอ้เฮียอุตส่าห์เจอพ่อค้ารายใหญ่ปูนแล้วเอ้ามันจะเป็นยังไงมั่งวะเนี่ยโอ้หลุดไปแล้วไอ้เฮ้ยเจอเจอเจอเฮ้ยไอ้เวนนั่นที่มันนั่งรถมากับกูนี่ว่ะ เว้ยแม่ง ฮัลโหลไอ้น้องเคสหลุดว่ะน้องโอ้ยเฮีย เคสหลุดว่ะ
ไม่เป็นไรพี่ไม่เป็นไร
เออไม่เป็นไรเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่เผื่อเจอมันรอบหน้าแล้วกันเดี๋ยวรอบนี้ถือว่าปล่อยไปแล้วกันไอ้เหี้ยโอ้ยครับทุกคนเดี๋ยวเรารอเคสใหม่เลยนะครับเพราะนี่โอ้โหไม่มึงไม่ต้องรอหรอกเคสแม่งมีตลอดอ่ะตอนนี้นะครับคน on เนี่ยสี่ร้อยเกือบห้าร้อยคนอ่ะไอ้เหี้ยตำรวจมีอยู่สิบสองคนนะครับสำหรับใครอยากมาเป็นตำรวจแบบผมนะครับแบบช่วยประชาชนแบบผมนะครับก็มาสมัครกันเยอะๆนะครับกูไม่ใส่ละไอ้เหี้ยนี่ มาแล้วครับมาแล้วมาแล้ว มาแล้วมาแล้วมาไอ้รถนี่คันเดิมเลยนะ ฮัลโหลครับคุณครับต่อหน้าต่อตาเจ้าหน้าที่พนักงานเลยนะครับเนี่ยโอ้โหมึงก็ชิวเกินนั่งจกขนาดนี้เลยเหรอครับเนี่ย
ขอโทษขอโทษไม่เห็น
ได้ครับ
แม่อยู่
อ้าวอ้าวอ้าวน้องอย่าร้องครับมึงเตรียมขึ้นรถเลยครับเพราะว่ากูจะไล่มึงแบบสามสี่ยางแบบทุกเม็ดเลยครับน้อง
รถผมโดนขโมย
รถโดนขโมยไปไหนครับ
อยู่ข้างล่างอยู่ข้างล่าง
เออเออไปไป เอาอันนี้ขออนุญาตไล่นะเบื้องต้นอ่ามึงแอบแซบรถอยู่ข้างล่างด้วยฮัลโหลตำรวจครับผมขออนุญาตไม้หนึ่งนะครับเพราะผมยิงแม่น เอาเลยครับเอาเลยเอาเลยเอาเลย นี่ไงหนึ่งยาง สองยาง เฮ้ยทำไมกูยิงแตกสองยางแล้วมันยังแรงขนาดนั้นวะ อีเหี้ยโอ้โห โอ้โห โอ้โหรถสะบัดสะบอมรถมันสะบัดสะบัดสะบอมเอาไปหนึ่งยาง นี่ไงอันนี้อันนี้โดนของจริง เอาไปอีกหนึ่งยางโอ้ยตำรวจตำอะไรน่ะโอ้โหตำไอ้เหี้ยอนุสาวรีย์ชัยมา เฮ้ยขอโทษครับซ่อมไหมครับพี่อ่าไม่ซ่อมนะซ่อมซ่อมไหมครับ โอเคครับงั้นขออนุญาตขอยางหลังคืนนะครับพี่ชายใหญ่ของผม โอเคครับ เดี๋ยวแม่งเจอกูแน่เพราะว่ากูแบบเล่นโหดกูบอกแล้วกูยิงยางแม่นเดี๋ยวเราขอยางมันคืนนะ คนดูเนี่ย นี่ไงเอาไปก่อนหนึ่งยาง อย่าเป้ากลางจอไม่ต้องใช้แต่เป้ากลางตาพอนะครับทุกคน มาดิวอมแวบวอมแวมไปแล้วเหลา มันหนีแล้วนะครับเบื้องต้นมันหนีแล้วนะครับอันนี้คือหนึ่งขโมยปูนนะครับโอ้ยโอ้โหไอ้เหี้ยต้นตาลนี่เดี๋ยวกูให้พ่อกูตัดทิ้งเลยสัตว์ ตำรวจมันไปไหนแล้วนะโอ้ โอ้ ไอ้เหี้ยหลุดแล้วมั้งเนี่ยโอ้ โอ้ โอ้หลุดแล้วมั้งเนี่ยโอ้ โอ้ยเอาแล้วเบื้องต้นครับได้ยินเสียงหวอครับเจอครับผมเฉยเจอครับผม วอบแวบวอมแวมครับผมวอบแวบวอมแวมครับผมเมื่อกี้เมื่อกี้ผมดูใน map ซ้ายล่างนะครับเมื่อกี้ผมดูใน map ซ้ายล่างแบบไหวพริบผมดีไง ไหวพริบผมดีดีไง มันแตกโอ้มันแตกเอ้ยเชี่ยโอ้โอ้โอ้สวยสวยสวยพี่ลวดสวยพี่ลวดเอาใหม่พี่เอาเอายิงเลยพี่ โอ้ยขอโทษครับ โอ้ยไอ้ลวดมึงก็ใจเย็นๆดิไอ้เหี้ยมึงก็โอ้ยมันเหินโอเวอร์ เฮ้ยมันเหินโอเวอร์ ไอ้เหี้ยมันรอดได้ไงวะน่า ลวดลวดตามไปลวดลวดในอุโมงค์แน่นอนลวด ไอ้เหี้ยมันเหินโอเวอร์เอาชื่อมาจำในโฟลเจอร์ เฮ้ยเจอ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 ยังเจออยู่ยังเจออยู่ยังเจออยู่ ยังเจออยู่แตกเบิดแล้วเบิดแล้วเหลาเบิดแล้วเหลามันแตกเบิดแล้วเหลาดีนะโดนเจอเรียบร้อยเหลือเหลือเหลือขวาหลังชัวร์ อุ้ยอุ้ยอุ้ยโอ้รถกูเป็นที่อะไรเนี่ย ไปแล้วเหลา ไปแล้วเหลาไอ้เหี้ยกูเอาเคสกูก่อนไอ้เหี้ยเคสใครเคสมันเว้ยไอ้เหี้ยผบกำชับมาด้วยช่วงนี้ ไปแล้วเหลาแตกหมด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  หมดหมดอันนี้หมดของจริงหมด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  เรียบร้อยแล้วกูเจอไงเออใครเจอไม่เจอแต่โดนเจอไง ไอ้เหี้ย มาแล้วกระแทกข้างแล้วจังหวะนี้โอ้ยเอารถวาร์ปน้องใช้ความจากอะไร
เอ๊ะ
โอ้โหไม่โดนคนอันนี้เราสามารถบัมแล้วยิงคนได้เลยนะครับถ้าครบสี่ร้อยแล้วนะทุกคน เราก็ซัด วูดเบ้งเรามันหอนไปดิ นี่ไงตูดเบ้ง ฮัลโหลน้องเองจะยอมหรือเปล่าถ้ายอมลดโทษให้
เท่าไหร่พี่
เท่าไหร่เออแค่อกน้องไม่เท่าไหร่หรอกมาเรียบร้อยมึงมึงโดนจิตวิทยากับตำรวจแน่ๆน้องเออมึงไปฝึกจิตเอ้ยน้องน้องน้องเอ้ยเอ้ยเอา
ไอพี่ตำรวจมันรับยุเท่าไหร่อ่ะอยากลองไปเล่นบ้างอ่ะ
ขอขออนุญาตใส่กุญแจมือนะเดี๋ยวมึงค่อยไปถามผบกูถ้าถ้ามึงให้ความร่วมมือจะไม่มีการซ้อมเกิดขึ้นนะ
ได้พี่มาเรามาไทยดีกว่าพี่ในนั้นอ่ะ
ไปไปน้องไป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 
เนี่ยตอนพี่ล็อกมือผมจะเอาหางฟาดหน้าพี่เนี่ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยน้องน้องเบามึงจะเอาขาที่สามฟาดกูเลยเหรอ
จริงพี่ขาที่สามผมอัดอ่ะ
มามางั้นเดี๋ยวกูเอามึงเข้าห้องทำคดีเลยเด้อก็ในเบื้องต้นมึงมึงทำผิดอะไรมั่งหนึ่งจบปูนสองหลบหนี เนี่ยมันแบบผิดกฎร้ายแรงกูแบบได้รับสารมาว่าไอเนี่ยไอก่อสร้างอ่ะมันโทรมาบอกกูว่ามึงอ่ะแบบขโมยปูนมันไม่หยุดไม่หย่อนเลยเนี่ย
ผมที่ผมปูนไปผสมกันน้ำไงผมจะไปก่อบล็อกไงพี่
มึงเป็นสุดมึงเป็นมึงเป็นวัยรุ่นสร้างตัวเหรอน้อง
กรรมกรในนั้น ใช่พี่
ไอ้เหี้ยแล้วปูนพร้อมก่อนแล้วสุดหล่อพร้อมยังอ่ะ
ใช่พี่พี่แบบทำลายอาไออาชีพผมอ่ะ
เออแต่หน้ามึงแต่หน้ามึงก็เหมือนพระเอก เอ็ม วี อยู่นะเนี่ยน้อง
เอ็มพีอะไรพี่
เอ็ม วี ไอเนี่ยเพลงอะไรวะเพลงผู้บ่าวกรรมกรอ่ะน้อง
โอ้โห
<laughs> โอเคพี่ก็เดี๋ยวพี่จับเองเบาๆแล้วกัน
โอเคพี่
เดี๋ยว
ได้พี่
สิบสิบปกติอ่ะมันปูนหกถุงเองโดนหกนาทีนะน้อง เดี๋ยวพี่ลดให้เหลือเหลือหกนาทีเท่าเดิมนะน้อง
ครับพี่
เอาปะ นี่ไงไอ้เหี้ยกูบอกแล้วว่ากูยิงอย่างแม่น เป้ากลางตากูนี่มันดีจริงๆแล้วกูแบบใช้ sense แบบทุกอย่างแบบตอนแรกมันจะหลุดกูใช่ไหมกูใช้ sense กลับเข้ามาไม่ใช่ sense เมลี่ด้วย sense แบบ sense จริงๆอ่ะโอเคนะครับทุกคนก็จะประมาณนี้แล้วกันสำหรับใครอยากให้แบบทำคลิปเปิดหน้าเป็นตำรวจเป็นอะไรอย่างนี้อีกก็คอมเมนต์มาแล้วกันนะครับทุกคนจริงๆอ่ะผมอ่ะได้เก็บจับได้ประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ เคสนะครับแต่ว่าตัดมาเคสเดียวพอนะครับทุกคนโอเค งั้นเดี๋ยวผมไปพักผ่อนละโอเคทุกคนก็เดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ไปก่อนครับบ๊ายบายจุ๊บๆ
Так дайте пацанам посчитать потери. Суммы нули погибают на сцене. Снова один, прогуляюсь без тени. Заливаю лик, поцелуй на шее. Эй, эй, как там?